ออสเตรเลียครับนี่ฮะเมื่อวานเราเพิ่งคุยกันเรื่องของ restaurant ที่ดูเหมือนจะไม่รอดแล้วจะต้องปิดไปหลายเจ้านะแล้วผมก็ถามเพื่อนๆเมื่อวานเพื่อนๆที่ออสเตรเลียก็ confirm กันบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆนะครับล่าสุดนี่ครับดัชนีชี้วัด business confidence นะฮะความมั่นใจในธุรกิจ 4 แต้มจากเลข 4 ที่เป็นบวกบวก 4 อยู่นะกลายเป็นลบ 3 คือมันกลับมาติดลบอะนะครับก็คือไม่เชื่อมั่นแล้วนะว่าเศรษฐกิจจะกลับมาดีเราก็คุยกันเรื่องของภาคท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็ภาคอาหาร hospitality โรงแรม ออสเตรเลียเงียบมากนะครับแล้วก็ demand ต่างๆน้อยมากตอนนี้ไม่มี demand ในการซื้อของแล้วก็ธุรกิจเนี่ยตอนนี้ทำก็ค่อนข้างลำบากนะครับท่ามกลางกระแสดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงออสเตรเลียก็เป็นหนึ่งในอีกประเทศหนึ่งแหละที่คล้ายๆกับอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยมาหมด13 ครั้งตอนนี้ดอกเบี้ยค้างอยู่ที่ 4.35% ถึงแม้ว่าจะไม่สูงเท่าอเมริกาแต่ 4% กว่าก็ไม่น้อยครับนะอเมริกา 5 กว่าแต่นี่ก็ 4 กว่าไม่น้อยค้างอยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็ดูเหมือนแบงก์ชาติที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะคล้ายๆกับอเมริกาก็จะขอรอดูเงินเฟ้ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็ยังไม่มีนโยบายจะลดตอนนี้คงจะค้างอย่างนี้ต่อไปก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ต้องจับตามองนะฮะก็จะคล้ายๆกันยุโรปไม่ไหวแล้วนะยุโรปบอกว่าเศรษฐกิจจะไปแล้วตัดสินใจขอไปก่อนนะขอลดก่อนแต่ว่าอเมริกาดูเหมือนจะอย่างที่หลายๆคนถามผมนะพี่บิ๊กมันจะมี soft landing หรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยในประวัติศาสตร์โลกนะเวลาเราขึ้นดอกหนักๆนะเราก็ต้องกลับมาสู่ไอ้ภาคปกติเนี่ยจะไป Goldilocks อะไรพวกนี้มันไม่มีทางข้ามไป Goldilocks ได้หรอกถ้ามันไม่ผ่าน recession เนี่ยแน่นอนในมุมของ definition มันอาจจะยังไม่มาแต่เราเห็นแล้วยังนะฮะเรามองไปทั่วโลกเนี่ยประเทศไหนดีบ้างเศรษฐกิจนะฮะตอนนี้มองยังไม่ค่อยออกอเมริกาก็มีปัญหาของเขานะฮะจีนก็ดูมีปัญหาเศรษฐกิจของเขา ญี่ปุ่นก็มีของเขานะฮะออสเตรเลียก็มีของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจริงๆที่ไม่ใช่เศรษฐกิจตลาดหุ้นนะมันดูมีปัญหาจริงๆ